ใจเย็น มากระตานะ ถึงบ่ ไม่เด้สะ <laughs> ห้ามใส่ไม้มัน เพราะมันมีอยู่ หาเพื่อนมาสิ แม่ดาเจอเห็ดดอกแรกแล้วจ้า โอ้ยผอเสือคือสิตาลายเบิ่งบ่เห็นหุ่งเลยเนี่ย มากันตีห้าเลยเด้อจ้ะมื้อนี้ก็ได้ก็ตีห้าทุกมื้อนั่นแหละที่ไปเก็บเห็ด ถ้าย่านคนมันหลายก็ต้องไปก่อนเขาเดี๋ยวเขาสิเก็บเบิดก่อน ทีมงานมื้อนี้ก็มีแม่จอยแม่ดาแม่ลีดแล้วก็ผออ้อไปนำกัน หายากขนาดกว่าสิเห็น คนอื่นเขาเห็นเป็นหลายดอกเลย เบิ่งลูกจ่าเบิ่งนู้ค่ะสิเห็นเห็นก็ดอกบาน ดอกดอกสูงบ่เห็น ตาไม่ค่อยดี ได้ดอกบานแค่แว่ กว่าจะเห็นดอกที่สองทุกคน เป็นชั่วโมงเลยเนี่ย มันสุดๆจริงๆเลยทารินี ไม่เห็นไม่เป็น หาไม่เป็นเลย มันหายากอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้คือในภูพานบ่ได้คือในป่าอุบลเด้ ป่าโพนนาแก้วโอ้ยมันหายากแท้ มาเห็นเห็ดแดงอันนี้แต่ว่าเฒ่าแล้วอันนี้ ได้ดอกนี้แล้วนี่ มาเจอหมากเบน น้องเอ้ยหมากเบนนี่จ้ะ น้อยๆเลยจ้ะเก็บหมากเบนก็ได้ โอ้ยยุงกัดหน้ายุงกัดหน้าเก็บหมากเบนดีกว่าป่านี่หมากเบนหลายขนาดเลย หมากเบนก็คือหุ่น โอ้ยยุงกัด นี่หมากเบน
สมาชิกก็จักไปทางใดต่อทางใดละ เขาสิได้เฮ็ดหลายนั่นแหละ ทางนี้หาหาเห็ดบ่เห็นเก็บหมากเบนกินดีกว่า
โอ้ย ส่วนมากมันสีแมงถ้าบ่แมงก็ดี ถ้าบ่แมงก็ดีไป
อันนี้บ่แม่งเลย
งามขนาด นี่ อู้หลายขนาดเลยพี่พี่พี่ ต้นมันนี่ นี่
หมากเบนถ้าหน่วยเขียวๆนี่มันสิ
อืม
เปรี้ยวๆฝาดๆแต่ว่าถ้ามันสุกนี่มันก็สิหวาน อ่า มันดิบเอาไปตำใส่หมากม่วงแซ่บขนาดเลย มันสิมีเม็ดหลาย เนื้อสินุ่มๆหวาน แต่บ่เลี่ยนนะ ไม่หวานจัดหวานอมเปรี้ยว แตกต่างกับตะขบ ตะขบจะหวานเจี๊ยบ
เฮ็ดก็บ่ได้ หาบ่เห็นคือเขาตาบ่ดีคือเด็กน้อย เฮ็ดหมักเบนก็ได้ เฮ็ดหมักเบนนี่แหละ มันมันนี่งามบ่ งามเลยสวยงาม คือบ่โฟกัส
ยุงก็หลายหลาย ตอนนี้ก็เสื้อผ้าเปียกเบิดเพราะเมื่อคืนนี่ค่ะฝนตก มันก็สิค้างอยู่ตามใบไม้ เราเดินย่างไปในป่า เราก็ หะห้ามไปเนาะ มันก็เปียก
มันก็หลาย มีตั้งหลายต้นแท้ หลายต้น อันนี้เขาเอาไปตำใส่หมัก หมักม่วงก็ได้ได้หมักเบนนี่ ตำใส่หมักอย่างอีกอ่ะ เป็นผลไม้ป่าเด้อ หากินยากนะคะ แต่ว่าหมักเบนบางที่ค่ะมันก็จะเป็นพันธุ์ใหญ่ๆนี่มันพันธุ์น้อย แม่นดินมันสิไม่เฮ็ดบ่ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ของฉัน เหม็นและของเธอ ป้าดกูชีวิต <laughs> ดวงดีของฉัน เพิ่งจะเห็น ดอกที่สามของเขาได้เป็นยี่สิบสามสิบดอกละ ของเจ้าของกระหาสิได้เขาตาไม่เห็น โอ้ยอีกดีกว่า <laughs> ดูสิดูสิ โอ้ยอันนี้ก็น้ำ อันนี้ก็น้ำไม่ดา ย่างอันนี้ <coughs> ให้เพิ่งอยู่คาบ่วะ เพิ่งบ่วะ เบิ่งก็บ่ออก ได้ที่สามดอก ใส่ ปาด โอ้ย
และคือเก่านั่นแหละ
โอ้ สลดเฮา
อันเหนือ
<laughs> เดี๋ยวอะไรงอกเหลืองน้ำจีจอย เออ เห็นหำ ฟาน อืม
เป็นดิน บอก เขาจนปืดมาแล้วเขาจะเอา
เฮา เฮาเฮาอันนั้นห่วงน้ำดา ใส่ใส่เฮ็ดไปกับกิ้งขลอกขะแลขลอกขะแลอยู่ น้ำ ไปหน้ารถก็ น่าจะเป็นไข่เห็ดระโงกนะ ดูดูแล้ว ใช่ฮะ เฮ้ อย่างคนละทาง เห็นไข่นี่อีกไหมเนี่ย
อันนี้ค่ะป่าสองเด้อจ้ะ ก็สิพอได้อยู่ป่าสองก็ได้
เห็ดอะไรเนี่ย โอ้ ใหญ่มาก ทำไมฉันเดินมารอบนั้นไม่เห็นน่ะ มันเดินมารอบนี้เห็นเฉยเลยอ่ะ เห็นแล้วโง่ตาฉันเป็นอย่างนี้นี่เองมันถึงไม่เห็น โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วโชคดีแล้วเมื่อนี้ค่ะ ได้เห็น ได้อีกจ้า โอ้ย ดีใจมันได้ดีใจเจ้าของเด้ หายากขนาดเลย แล้วทุกคน ดีใจมากเลย สองดอกทุกคนสองดอกนู่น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 ดอกนู่นด้วย โอ้ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า เท่าที่มีได้แล้วค่ะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกว่าสิได้นี่อันนี้ป่าที่สองแล้วเลยนะ โอ้ยคัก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  ได้น้ำเขาแน่ เอาอีกดอกนึงอีกดอกนึง เดี๋ยวอีกจักจุ่มนึงเนี่ยนะ หายากแท้ๆอันเห็ดระโงกอันพลแก้วนี่ก็ได้โอ้ตาย กล้องกระซูม โอ้ต้องจิ้มเอา ต้องจิ้มจ้ะต้องจิ้มอ่ะ โอ้ยวันนี้กะ คนอื่นเขาได้เต็มกระตาหมดล่ะ
โอ้
อ่าได้หลายแท้
น้ำหลัง เก็บเอาป๊อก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 
พี่อ้อละย่างนะ
อ่า ย่างแต่สังย่างบริทั่ว
ไปเฮ็ดน่ารัก
ได้ เบิ่งของเจ้าของเนาะ
ใส่
ยังมีแค่สองดอก โอ้ย
เบิ่งอีจ้อยดูพอ
เออ
ไข่ใหญ่
ไปทางไหนเฮ้ยบันนี้ตอนบ่าย
มือ
อืม
เบอร์ตอนบ่ายค่ะแม่
มาแต่ละเรื่องเบิ่งของเจ้าของโอ
อ๋อกินสีนี่ผล้ไม้ป่าเนี่ย
ย
กินแล้วเหรอวะ
กินจนเมื่อยเลยเออ
เอาให้กินเดือน
เอาไอ้สองดอก
บริจาคเห็ดเท้าหรอกค่ะ
เอาเอาไข่ดึงเอา
เอาเอาสามดอก
โอ้ยมันพอแกงโอเค
เอาตีนเท้าเอา
เอาเวทเพิ่งเนี่ย
น่าสงสาร
เอาไปซะบ่
เออจ้อยบังกันนี้เฮ็ดเพิ่งอยู่บ่ฮึเดี๋ยวนะเบิ่งกัน
เอาเวทเพิ่งเนี่ย
เออเฮ็ดเพิ่งคมอยู่บ่
โบ คมมันก็เป็นสีเล่หรอวะ
เดี๋ยวนะเห็นอยู่ดอกนึงเขาจะเพิ่งหรือยัง
ไปขายพี่อ้อตอนบ่ายค่ะ
เอาเห็ดดินเนี่ยเอา
โอ้ยนอ
<laughs> นี่นี่นี่เฮ็ดคือกันบ่วะ
คือกัน
โอ้คือกันคือกัน
มาสักกันมาสักกัน
สิแกงเห็ดเด้อจ้าบัดนี้หั่นนะ เห็ดก็ได้สี่ห้าดอก ขอเขามาอันนี้ก็ได้พอได้แกงกินจักถ้วยหนึงพอได้ซดน้ำ
อันนี้ก็มากินก้อยเห็ดเฮือนแม่จอย
ใส่เห็ด เห็ดระโงก
อันนี้ทอดไข่ใส่เห็ดเด้อจ้ะ แซ่บแซ่บทอดเท่าใดหมดเท่านั้น
เจียวไข่ใส่เห็ดระโงก
รอบเช้าก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อย รอบบ่ายเจอกันบ่ายสามจ้า สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า